สามครับเงานี่สามเลย
สับบ่
พอสับจากหัว
เออจังสั่นละได้บ้างหัน
นี่
อืด
ปาดใหญ่สุดในมือนี้เลยนะครับตั้งแต่ขุดมานี่ นี่ อ้าว
ฟานแล้วเหรอเด้ หนึ่งบาทนี่
โอ้กรอบๆเนื้อชีสเลยอะ
ดูนะ เต็มถาดเลยครับ เหนียวดีเนาะ
เหนียวดี
แซ่บครับ
อันเสียบไม้ใส่นี่จนบ่ออกจากไม้เลย
แซ่บแซ่บ
เหนียวคัก
อืม เหนียว เอาห่อน
ผมไปขุดเมื่อยตอนนั้น
จ้าสวัสดีจ้า พาพี่น้องมาขุดมันเด้มื้อนี้ หัวมัน แม่นบ่ล่ะ เอ้า หัวมันเอียงคือขาวคือดอกไฟแท้ เนาะ พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาเป็นกำลังใจให้ยายพ่นเด้อมื้อนี้เด้อ
ยามอีกแล้วบ่ยามมาขุดมันบ่
<laughs> เออยามแล้วล่ะ <laughs> มันก็ได้สองหัว
เป็นกำลังใจทางนี้น้ำเนเด้อครับ
<laughs>
ทางนี้ได้ เต็มกระตาครับ หมายถึงกระตา <laughs> เต็มกระตาว่ามีอย่างเลยครับ ไป มาขุดมันแซง หาอยู่ครับท่านเห็นเลย มันแต่เราผู้เดียวดิมือนี้
เอาไปเอาเกือบนางมาใส่
เราเกือบใส่กระตาป้าดเนี่ย
พ่ออยู่ล้มอีซี่
พูดเลย
โอ้ย
เอาอยู่นี่บองเดียวบ่นี่
นั่นอยู่น้ำหมองน้ำอีซี่อยู่นี่ซักก็ได้หัวเดียวนี่
น้ำเนี่ย ใหญ่สามหมองเลยนี่
ยายก็ว่าบ่ได้จักหัวบ่นี่ดอก แต่แม่คนอยู่หั่นก็ยังได้อยู่
โอ้มันสิพ่อดอก
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
ท่านได้เห็นสิ
พ่อก็รอแกแลนละ
หาอยู่ครับ สิเห็นหัวใหญ่ได้โซ่บ่ครับ
มาลุ้นน้ำกันเด้อ
หาแต่หัวใหญ่ได้โซ่หัวบ่ใหญ่บ่โซ่ รุ่นนี้หัวกลมเลย นี่ เห็นแล้ว เห็นอีกแล้วว่าแม่ทางนั้น
มันจะติงว่ะ
มาเบิ่งแม่มันขวนกันอยู่นี่
จังสันละแม่ได้บ้างหัน
มันขวนกันครับ
หัวพอดีงามเนาะหัวพอดีงาม
หนึ่ง หนึ่ง
เฮ้
นี่
ย
สามครับเงานี่สามเลย
กลับบ่
พอสับจากหัว
เออจังสันละได้บ้างหัน
นี่ ขวนกันอยู่เลยแต่ว่าใหญ่ปานใดครับ
<laughs>
ยังมีอีกเลยนี่ติงใหญ่เลยนี่ พี่แม่เห็นอีกแล้วแม่ เห็นอีกแล้วครับ นี่เห็นอีกแล้ว นี่ เสตา คือทรงคืออยู่ตอนนี้
อ๋อคือสิว่าบ่มี
ยางมาหลายหม่องแล้วเด้ <laughs> ว่าตาเห็นนี่เด้ เดี๋ยวครับเป็นเงาอยู่ครับหมองนี้เด้ เตี้ยนะ คันมองเพื่อนสิเป็นหัว นี่ลงเงาอีกแล้วลงหัวอีกแล้ว เด้คุณน่ะ ทางในก่อนครับ อู้อันนี้ใหญ่แม่ ปาดบักใหญ่เลย
หัวอยู่โพ้นอันนี้เนาะหัวใหญ่ให้
ปาด
หัวปันหัวมันแท้โอ้หัวอันนี้พุ่นล่ะ
ปาดบักใหญ่
นี่
นี่อย่าดี
ออกมาดู
โอ
คน้ อ้อมซะก่อนหาหมอ
เดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน
คนอ้อมซะก่อน
ใจเย็นครับใจเย็น
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง อืด <laughs>
ปาดใหญ่สุดในมือนี้เลยเลยครับตั้งแต่ขุดมานี่ นี่ อ้าว
3 ขีด 4 ขีดพุ่นบ่นี่
หนักก็ได้นี่หนักเติบดีมั้งเนี่ย อี ฮะกำลังใจมาอีกแล้ว เบิดแล้วบ่จริงเบิดแล้ว
สมเคียมันนั่นล่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเครือมันแซงครับลักษณะเครือมันแซงได้ป่ะนี่เป็นไงเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เดี๋ยวข้าวอีกก่อน นั่งเกือกเอาคัก ลักษณะเครือมันแซงครับ ใบของเขาสิเป็นจังซี่ครับเรียวๆจังซี่ ใบมันแซงครับ เป็นเครือแม่นเบิดได้ครับเป็นพุ่ม เป็นพุ่มเป็นหยังเบิดครับเต็มครับ มาขึ้นน้ำโพนครับนี่ แม่นเบิดครับ ก้นต้านไปนี่แหละเทื่อเห็นหัวใหญ่อีกเนาะ รุ่นครับให้กำลังใจกันอีกครับ แพนด้ากับแม่กับ <laughs> เหี่ยวก็ยังแดงข้างในหรือเปล่า มันโน่นหุ่นบ่
มานำกันหลายเด้มื้อนี้
ตอนแรกก็หาขอนก็เอาไปเอามา <laughs> แยกย้ายกันไปหาหมองหัวใหญ่ว่าสั่นจากได้หัวใหญ่ ทางนี้กินแต่หัวใหญ่
พี่น้องเพิ่นพามา
<laughs> ก้นอีกก้อนเดี๋ยวเฮ้ออันนี้อีกก้อน
มันเคี่ยมันอยู่บ่
แม่นบ่
ใส่นี่ มีพ้นเห็นอีกแล้ว โอ้โหใหญ่ตัวนี้
หัวเกี่ยงงามเนาะมื้อนี้ น้อยๆเด้
เนี่ยนั่งมันอุ่ย
หัวมัน
กัดมัน มันอยู่หากใหม่
หัวนี่ก็หัวใหญ่อยู่ติ โอ้หัวนี่ <laughs>
แสดงว่าพ่อมองไม่ได้เนาะ
โอ้ย
ตัวนี้ต้นไหน
หัวบักใหญ่
ตรงพายผู้ใดเนี่ย ตรงพายไม่ไงพ่นเอาไปใส่ห่ม
เอาใส่ห่มไว้ให้แน่
เพื่อ
เออได้หลายแล้วเด้อ
นี่ว่าคนมัน
รอบเที่ยงคืนบ่แม่
เด้เห็นดีบ่
เอาคือเห็นดีแท้ยายนี่
ตาดีเนาะ
<laughs>
ดอกย่างมันใจ หรือเปล่า
ว่ากลอยู่เหงาอยู่คาดิวันนี้ สองหัวเลยครับหัวข้างในพุ่น ว่าเป็นรุ่นใหญ่คือมันนั่นเนาะอันนี้รุ่น กลางๆครับอันนี้ ให้กำลังใจกันครับ สิได้เมื่อ หนึ่งบ่ ดี มันเพิ่นสิเป็นหัว อยู่เหงาอยู่ค่าครับ ใหญ่อยู่เด้ ได้สองหัวครับเงานี่
โอ้ยอยู่ได้ปานใดก็นำเข้าไปซักมาเสียง
เบิดแล้วครับ หลังจากไปกวนมันแซงมาครับ อย่าพ่นสีหนึ่งสู่พี่น้องกินได้ครับวันนี้ นี่เด้ปอกจังสีครับ ปอกดีๆครับแล้วก็หนึ่ง เลือกไว้แต่หัวใหญ่ครับ ไว้หนึ่งโซ่พี่น้อง <laughs> หัวหน่อยมันกินไปแล้ว <laughs> บรรยากาศอยู่ทงหน้าครับ แพนด้ากับแม่ฟาดเขาอยู่ทางพุ่นครับ อยู่เจียพุ่น อันนั้นดังไฟไว้ครับผมสิเฮ็ด ข้าวปุ้นซาวครับได้สองเมนูครับมื้อนี้ข้าวปุ้นซาวกับ หนึ่งมันแซงนี่แหละ หนึ่งสิหัวซิกครับได้หัวซิกมานำ ทั้งข้างพุ่น มา ขออนุญาตเตรียม ข้าวปุ้นซาวก่อนครับ นี่พ่นกับสิปอกมันแซงถ่า ทางนี้สิต้มน้ำเฮ็ด ข้าวปุ้นซาวครับ
โอ้สันก็เจ้าเขาเลี้ยว เจ้าอยู่บ้านพาไปใครอยู่
น้ำปลาร้าต้มไว้ คลิปก่อนหน้านี้แหละครับ เอาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นซาว เอามาต้มผสมน้ำอีกรอบนึงครับ
เห็นก็เสียงเรียกอะไรเก็บมีแก้งของเขา
โอ้โห มันลวงครับ
เรียนไม่เห็นเรียนนี้เรียนเกียนบ่ฮู้
เอาซ้ำนี่ละ
อยากเรียนเกียนฮู้
มันสิเผ็ดโพดนะครับ
ย่ำเดียวอยู่แล้วเพิ่นก็มีแดงซอยบ่ฮู้เห็น
ได้แล้ว
เรียนฮู้เห็น
น้ำต้มข้าวปุ้นซาวครับ
ก็ฮู้บอกนี่
ตานแล้วเหรอเด้ หนึ่งบาดนี้ โอ้คือหอมแถบปลาแดก
กระดาษซิ่งข้าวปุ้นซาวน้ำบ่
หลายอยู่เด้เนาะ กินเบิดบ่ละเฮา หนึ่งสู่พี่น้องกินมากินหนึ่งมันแซงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
แซ่บแน่นอน
ไว้นี่ซะก่อนเนาะ
ต่อคิวก่อน
เดี๋ยว ให้หาเมืองหมอหนึ่งเฮากันนะอยู่ไสฮื้อแดงหมอหนึ่งเฮา โอ้ได้กินเบิดอยู่บ่ปานนี้
ได้ตำหุ่งครับ
เจ้า
ทางนี้ได้ครับปุ้นซาวสิเบิดถาดแล้ว
ที่เมืองใหม่ก่อนเด้อบัด มันแซ่บบ่บ่มั่นใจเจ้าของ
มาบ่
โอ้แซ่บแพนด้า กินมาบาดนี้
บ่ค่อยมีน้ำจ้ำเลย
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
มันคงแซ่บบ่
มันล่มบ่พากันกินจักเทื่อ
เป็นได
อยากกินอันนี้กับอันนี้ไหม
กินได้เป็นได้ทำบักหุ่ง
เรียกลวกผักมาใส่เลยเดี๋ยว
อยากกินลวกผักกับอันนี้
ยุบเอายุบเอาไหม
ยุบมายุบมาพี่ละ
พอดีลวกผักมาใส่
ยุบคางใส่คางอันนี้เด้นะเออบ่เบิดอ่ะ
อืม
บอกแล้วอยากกินแบบนี้เห็นบ่เลียนแบบ
แซ่บ มาเด้อครับกินข้าวกันครับ
แล้วบ่มาพักกับเราไปทำกัน
ข้าวกับตำบักหุ่ง ร่วมมิตรมื้อนี้ ตบท้ายหนึ่งมันแซง
เดี๋ยวของหวานมันแซง หนึ่งอยู่
มาเด้มือเขามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บก็กินโลด
ผักกะเดาหวานเพิ่น
ก็กระเดาหวาน
ขมอยู่หน่อยนึง นี่
ก็แค่คือเป็นปุ๊บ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 
มาเสียงอันเถียงหน้าบ่
ฮ่าลืม
มันหนักแต่ข่อยนี่ล่ะ
กินกับก้อย
เอามันอันเสียงร้านทางแม่ดูกว่าหมู่
มาเสียงเถียง
ยายขัวก้อยกินไว้มื้อเช้า เข้ากันกับผักกะเดา
นี่ก็แซ่บเบิดมาเดียว
ได้แล้วครับหนึ่งมันแซง ใส่ถาดไปเลย
กรอบๆเนื้อที่แหละ
คุณนะ เต็มถาดเลยครับ คลุกกับน้ำตาลบ่แม่
เอาน้ำตาลใส่จักหน่อย
เรื่องกรอบดิ
ได้แล้วครับ มันแซงหนึ่งมันแซงมาเด้อบัดนี้ของหวานบัดนี้
อืม
บัดนี้สิเฮ็ด
เอาสอนนี่
มันแซงแนวข้าวครับ
แม่นบอก
อืม อันนี้ใส่บางอย่าง มันเก่งนะ
มาเด้อกินหนึ่งมันแซงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กับ
ของหวานของหวาน
นี่ด้วยนี่เขาเป็นอะไรเลย
แนวหายากเลย
ซิมเบิ่ง กระดาษซิมเบิ่งไหม
เฮ้ยจะเห็นอย่างนั้น
ยำมันแซงใส่มะพร้าว
ยำมันแรงแล้วว่ะ จำชื่อก่อน
เอามากินกับต้นนะครับ
นี่
กิน
อันไหน
มาสักไม้ก่อน
เอาไปคนใส่กันเลยยำมะพร้าวใส่มันแซงครับ เหนียวดีเนาะ
เหนียวดี
แซ่บครับ
อันเสียบไม้ใส่นี่จนบ่ออกจากไม้เลย
แซ่บแซ่บ
เหนียวคัก
อืม เหนียว อ้าวหอน
ผมไปขุดเมื่อยตอนนั้น กว่าสิได้เด้อครับไปขุดมันง่ายๆเด้อ
เราจะเห็นหัวยังนอน
เอาบ่ได้เนาะเราก็กินสบาย
<laughs> ไปขุดจองเทียบ่ได้ในสายตาจักเทีย
ได้ยังหัว ถ้าสองบ่ได้จักหน่วยเลย
อย่างแถวแรกได้อยู่
จะจ้องบ่ได้สายตาเลย
ได้หมากนั่นเลย
<laughs> ได้ไหม
หมากฟักฟ้าอีหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเด้มือเขามากินน้ำกันแซ่บแซ่บ
สมไปขุดเมื่อย
<laughs> หนึ่งมันแซงมื้อนี้
ด้านด้านด้นไปขุดฮอดสกลมาเด้อครับ
อืม
ครับ ลองสูตรนี้ครับถ้ามีกะทิแฮ่งสิดีครับ ครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เบิ่งไปขุดมันแซงแล้วก็ มานึ่งมันแซงกินข้าวปลาเนาะครับ จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ สวัสดีครับ ขอตัวกินมันแซงก่อนเด้อครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
<laughs>
เหนียวดี
พี่ลองบ่
บ่เป็นตาแซ่บเลย
แซ่บเด้อถ้ามีกะทิน้ำกะทิมาใส่นี่แฮ่งสิแซ่บครับ
มึงอะ
แซ่บน้ำมันแปลก
อืม
<laughs>
ใครมักของแปลกก็แซ่บ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่เคยกินแบบนั้นนะ <laughs>